เย้
เย้
อัยหลงไน อี พี หนึ่ง
อืมตอนนี้พี่หลงไอแล้ว
คลิป recap เอ้ยเอาจริงป้าหนูหลงทั้งคู่เลย
พี่ก็หลงทั้งคู่
feel คู่นี้เหมือนอะไรรู้ไหมอยู่ๆก็นึกออก feel เหมือนไบร์ทวินอะหล่อกับหล่อมาชนกันอะ
อืม อืมหล่อหล่อชนกันจริง
หล่อหล่อชนกันอะจริง
แต่พี่ชอบ character ของไอมากกว่าหลายไหนแต่ไหนอะพี่ก็ชอบเพราะ
ไม่แต่เราเป็นผู้หญิงไงเราก็จะชอบ character ไอมากกว่าใช่อันเนี้ยจริงๆ
เออชอบผู้ชายที่แบบเอ อ จริงใช่ไหม
จริงเพราะว่าผู้หญิงก็ต้องชอบผู้ชายแบบดูหล่อๆ bad bad ดูแบบ
หลงเลยอะ กลายเป็นแก้มหลงไอเออ
เออ อ่ะแก้มอ่ะนัดหลงไอนัดหลงไหนด้วยอะ
อื มอืม
แต่ไหนอะตอนแรกอะหนูเฉยๆ
อืม
ตอนแรกดูแบบเออก็คงเป็น character แบบแปลกๆแบบตรงตรงองๆซุ่มซ่ามอะไรแบบ
อืมอืมอืม เออเออ
อุ้ยพอดูไปเรื่อยๆพอน้องเขามีความเล่นเสียงออดอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนั้นแหละ
หลงเลยแบบน่ารัก
เขาได้เขามีจริตจริงๆจริตของผู้หญิงที่แบบ
ใช่ ความขี้อ้อนอะความน้องน้อยอะ
ไอ ไอ เออ
จริตความแบบทุกคนเข้าใจ feel ไหมผู้หญิงมันจะมีความอื้อเงี้ยงเงี้ยอะ
แง่งงแง่งแต่เขาว่าได้
แล้วน้องเขาใช่
เขามาเต็มเลยด้วย
แล้วเขาเป็นผู้ชายแมนแมนที่แบบเล่นจริตนั้นมาใส่ได้อะ
จริตได้
จริตความขี้อ้อนของชะนีอย่างพวกเราทุกคนเข้าใจ feel ใช่ไหม
ใช่ใช่แบบนั้นเลย
มันเป็นน้องน้อยที่แบบอ้อนเราไม่น่ารำคาญอะ
ไม่เขายิ่งดูเขายิ่งอ้อนเขายิ่งน่ารัก
ไม่แต่ผู้ชายเขาอาจจะมีผู้ชายขี้อ้อนแบบนี้ก็ได้เนาะ
เออจริงก็จริงมีมีมีพี่ว่ามีอืม
เราอาจจะไม่รู้บางครั้งอาจจะมีผู้ชาย แบบขี้อ้อนหรือแต่เหมือนเขาทำไปโดยไม่รู้ตัว
เขาทำไปพี่ว่ามันคือบุคลิกเขาหรือเปล่า
ใช่มันมันคือแบบตัวตนของของ
ของน้องหรือเปล่าอืม
ของไหนอะเออ ไม่รู้นะแต่แบบดีแต่ว่าสั้น
คือพี่แบบบอกตรงเลยว่าแบบ นิดนึงเศร้าค่ะอืมเศร้าค่ะ
คือดูเพลินแล้วตกใจอ่ะ เอาเอาจริงป้าดูเพลินแล้วตกใจมากเลยว่าเฮ้ยจบแล้วเหรอ
เรื่องนี้ดีนะ อืม
เออ
เปิดมาก็ลุกแล้วว่ะ
แต่เปิดมาแบบว่ามันดูสั้นแต่ก็เข้าใจนะว่าเออมาจากนู่นเนาะแล้วก็ ต้องมาเรียนที่นี่เพราะมีเรื่องที่
ใช่ มีแค่นี้เองแล้วก็มาชอบ
แล้วก็ชอบชอบเสร็จก็เหมือนกับ
อืม
แต่ไอที่โหดสุดคือเอาแอป จี พี เอส เนี่ยที่แบบว่าโหลดแอปอะ
อืม
โหดมากไอเธอไลายมาก
ไอเหมือนเขาเป็นคนที่โชคชุหรือแบบประสบการณ์
อ๋อเออใช่ใช่เขาเป็นแบบว่า
เขาอยู่ต่างประเทศมาแล้วเขาก็แบบสายนี้เลยอ่ะ
แบดแบดเออใช่ใช่ เออจริงจริงจริงพอเปิดมาก็กำลังนัวเลยอ่ะกำลังแซบเลยอ่ะเออ
เออนัวเนียเลยเหมือนเขาแบบ เขาทันทุกอย่างอ่ะ
ใช่
พี่ว่าเขามีพ่อกับพ่อของเขาพ่อกับแม่ของเขา
พอพอสิบกับเจ้าน่านอืม
เจ้าน่านที่เป็นแบบตัวอย่างด้วย
อืม
ตัวอย่างแล้วทำให้เขาซึมซับเรื่องแบบนี้แล้วเขาก็เลย
อุ๊ยแต่แต่พ่อสิบกับเจ้าน่านก็ดูดูเป็นคู่ที่น่ารักนะ
น่ารักไงแต่พี่หมายถึงว่าเขาซึมซับเรื่องความ
อืม
ความความแบบนี้มาเออแล้วก็แบบประมาณว่า
<coughs> ความรักเหรออืม
คือมีประสบการณ์สูงอ่ะ
อืมอืมพ่อสิบกับเจ้านานให้เขาไปเรียนที่ต่างประเทศมาเนาะ
อืม ใช่
น่าจะเรียนแบบเฮ้ยดูอย่างงี้ก็น่าจะเรียนแบบไม่เรียนอินเตอร์มานานหรือไม่ก็ต้องไปเรียนอยู่ต่างประเทศนานอ่ะทุกคน
ใช่
คือแวดวงสังคมแบบคนรวยอะไรอย่างเงี้ยเออคนรวยแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็น
คนรวยมากอืม
feel แบบได้ใช้ชีวิตอ่ะ
ค่ะ
ยิ่งแบบมีเพื่อนฝรั่งอยู่แบบสังคมอย่างนั้นเยอะอ่ะมันก็โชกโชนในแบบ
โชคโชนโชคโชนจริงๆ
โอ้ เออมัน
ดูประสบการณ์เขาก็เลยดูเป็นเขาก็เลยจะดูแบบมีประสบการณ์มากกว่าไหนเขาก็จะมีความอดทนมากกว่าเขาก็จะมีอะไรที่เป็นแบบเนาะ
ใช่ อืม ใช่
เก็บเก็บไว้แล้วก็แบบไม่งอแงไม่งี่เง่าไม่
อืม อืมอืม
พี่ชอบ
แล้วคือหัวไวมากคือคิดอะไรคือแบบว่าเร็วเร็วอ่ะพี่แก้ม
ไว ปุบพับปุบพับ
ที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบว่าถามใน
อืม เอ้ยหยอดเก่งด้วยนะ
วงกินใช่ถามในวงกินไก่อย่างเงี้ยว่าแบบว่าเออชอบสเปคพวกมึงแบบพวกมึงชอบสเปคแบบไหนกันบ้าง
ชอบแบบไหน เออเออเออจริงจริง
ใช้คำว่าพวกมึงซึ่งแบบว่าคือคำตอบอ่ะก็เจาะจงอยู่ที่ไหนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
เออแต่ว่าแบบคือเขาไวอ่ะทุกอย่างอ่ะ
เขาก็หยอดไหนเลยนะ
อืม
เช็ดปากเช็ดมุมปากแล้วเอามาดูโตเกีย
โอ้ยอันนั้นน่ะตกใจมาก กินหลอดเดียวกันอีก
แล้วหลอดเดียวอีก
จริงตกใจมากอีช็อตนั้นเร็วเรื่องนี้เดินเร็ว
พี่ว่าเพื่อนเขาก็ดูดูอยู่
ต้นใช่ไหม
เออพี่ว่ามีกลิ่นกลิ่นนิดหน่อยแบบดูว่าเฮ้ยทำไมไอเป็นถึงขนาดนี้เพิ่งมารู้จักกัน
อืม อืม
พี่ว่าพี่อาจอาจจะมีมุมนี้พี่คิดไปเอง
หรือไม่เพื่อนไม่ใช่สไตล์ไหนหมดเลยนะอองอองทั้งกลุ่มละฮาเลยนะ <laughs> ไม่รู้
เออใช่
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนี่ฮาเลยนะ
เขาประเภทเดียวกันพี่ว่าเขามองออก
หนูว่ามันต้องมีมองออกเพราะว่า
มองออก
คนอย่างไอมันน่าจะต้องทำอะไรมากกว่านี้มันต้องยิ่งแบบเพิ่มเลเวลอะพอเขาไม่เก็บเลยอะ
ใช่ ขนาด ใช่ไม่เก็บเลยแล้วมาตาม
จริง
จี พี เอส ของนัทนั่นน่ะ
อืม
เอออีแผนที่นั่นน่ะอีกอ่ะ
ใช่
โห
ช็อกมากคือฉลาดเกินช็อกมากคือแบบเป็นคนที่ฉลาดไอเนี่ย
ช็อกมาก ต้องได้อ่ะเขาคือเขามั่นเลยว่าคนนี้เขาต้องได้
ใช่ คือดู feel แล้วอะต้องเป็นแบบต้องได้จริงๆ
ต้องได้
แล้วไอ้นี่ด้วยจากพี่แก้มไอ้รถแบบตอนที่ว่ามึงอยากกินอะไรอยากกินไก่นู่นนั่นนี่ใช่ไหมแต่กูไปกับมึงอยากนั่งรถมึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหัวไวมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วอะ
ไปเลยอยากนั่งรถเลยหย่อดทุกทุกเม็ดอ่ะ
ใช คือแบบทุกอย่างคือเอื้ออำนวยให้ตัวเองมาก
แล้วแล้วเราดูอะมันเพลินค่ะทุกคน
ใช่ส่วนไหนอ่ะคือไหนอ่ะคือตอนนี้เขาคือเขาชอบผู้หญิงดูทรงแล้วอ่ะเขาชอบผู้หญิงอยู่เขาเลยแบบในหัวเขาคือไอ้นี่ก็เพื่อนสนิทคนใหม่อะไรเงี้ย
เออเขาชอบผู้หญิง ใช่
ซึ่งไม่รู้ตัวอะไรเลยเขาเอาเอง
ว่าทางนู้นจะเขมือบแล้วค่ะ
ใช่คือคนอื่นถ้าเกิดปัดตรงนี้แล้วไปกินต่อเราต้องคิดแล้วนะ
ต้อง
แต่ไหนไม่สนใจเลยจ้ะ
ไหนเหมือนไม่คิดอะไรอ่ะแล้วไหนชอบทำตัวน่ารักให้ไอแบบหลงไหลอ่ะก็จริงอ่ะขนาดเราเรายังหลงเลยอ่ะ
ใช่ไหนไม่คิดเลย แต่ เรายังหลงเลยแต่คือเหมือนไอเอิญไหนยังไม่รู้ตัวว่าว่าตัวเองอ่ะเป็นคนน่ารัก
ไม่รู้ตัวตัวเองน่ารัก เออจริ
ใช่ไหม
ง
จริงๆแต่เอ็นดูอ่ะพ่อป้าป้าให้ดูแลเป็ดเป็นเรือ
อืม เออก็อยากรู้เหมือนกัน
ป้าให้ดูแลเป็ด
อืม
เออแต่เป็ดนั่นมันเป็นกุญแจรถเขาใช่ไหมจ๊ะพี่แก
กุญแจรถเขาที่นัดงงๆว่าทำไมต้อง
อ๋อก็ ใช่เออหนูก็งงทำไมต้องดูแลเป็ดวะอ๋อก็เหมือนกับว่าให้ดูกุญแจให้ดูกุญแจรถด้วยอะไรเงี้ยเออเออเป็นไปได้มันน่าจะเป็นกิมมิกอย่างงี้มากกว่าเออ
อืม ใช่ แบบกิมมิกเล็กๆมาว่าแบบเอ้ยเจอเป็ดเป็ดเหลืองกับอะไรนะไม่ใช่คนเก็บเป็ดกับเป็ดเหลืองเอ
เออ คนเก็บเป็ด คน ใช่ใช่
อ
น่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
คู่คู่นี้หนูว่าเคมีแบบเออดีจริงจริง
ดีมาก เราดูเรายังไม่เบื่อแล้วเราอยากดูต่ออ่ะ
อืม
แล้วเมื่อกี้อะไรนะแปลกีตาร์มาอีกแล้วพูดเรื่องกีตาร์แป๊บเดียวก็กีตาร์มาเลย
ใช่
นั่นดูดิ
ไอ้ตรงกีตาร์ที่ที่เขาบอกว่าอะไรนะไม่อะไรนะที่บอกน้องกะหลิวน่ารักอะไรที่แบบไม่เท่ามึงหรอกอะไรนั่นน่ะ
เออเออไม่ใช่มึงหรอกความน่ารักอ่ะ
ใช่คือแบบไอเอาทุกหยด
โอ้ ยไอทุกหยดอ่ะไอ
จริงจริง
อ่ะโอ้ยไอ ไม่ไหว
ช่วยด้วยค่ะ
จริงแล้วพี่ก็ไม่คิดว่าตอนที่เขาสะกิดให้ออกไปอ่ะ
อืม
พี่คิดว่าเขาน้อยใจคงออกไปที่ไหนได้ไปเอากีตาร์มา
อืมอืม โอ้
แล้วมานั่งจีบกันอ่ะอ๋อคนอื่น
จริง แล้วอ๋อแต่มีอันนี้ด้วยหนูขอย้อนกลับไปนิดนึงตรงตรงที่ไหนเอ้ยที่ไอ
ได้เลย
โอ้ยทุกคนสับสนจังเลย
เออเออเออ
ตอนที่ พี่แก้มบอกว่าไหนอะงอน มาจากเรื่องที่ไม่ยอมนั่งคิดถ้าแบบไม่อยากนั่งรถก็ไม่ต้องนั่งได้นะก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
แล้วหนูอะรู้สึกว่าไหนอะเขาดูเป็นคนชิวๆไม่น่าจะคิดอะไรเลยแบบนี้ไงหนูก็เลยไม่คิดว่าเขาจะงอน
อืมอืม งอนใช่ไหม
เฮ้ยแต่สรุปงอนจริงแปลว่าอาจจะเป็นคนขี้น้อยใจคนขี้คิดมากเหมือนกันนะ
งอนจริง ใช่
เออเออเป็น
พี่ว่าเดี๋ยวไอตื้อไม่นานสัก อี พี สอง อี พี
เออมัน พี่มันดูเลย
เชื่อพี่ดิ
โอ้โดนแบบบุกหนักมากอะ
บุกหนักแบบนี้อ่ะถ้าเป็นพี่พี่ก็หลงไหลแล้ว
เออ ใช่ อี พี สอง อี พี อ่ะ
นะเหมือนไอชวนไปที่ห้องแล้ววะ
ต้องแบบ
ชวนไปที่บ้านแล้วนะไอบุกมากไอบุกมาก
อืม เออชวนบ้าน ชวนไปบ้านชวนไปน่าน
ไอเหมือนเอาจริงอ่ะเหมือนเหมือนเจ้าน่านดูดูออกว่าหลงรักแล้วว่ะ
เออ ไอเอาจริง ใช่ใช่
เขาคิดว่าเขาคือความรัก
เพราะเขาคอยเช็คกับ เขาคอยเช็คกับเออพ่อสิบแล้วก็เจ้าน่านว่า
พ่อ อืม
ตอนมีความรักเป็นยังไง
เป็นยังไง
ใช่ใช่แปลว่าเขามีความรู้สึกบางอย่างอะที่มันแบบว่าพิเศษกว่าคนอื่น
พิเศษกว่าคนอื่นจริงไม่ใช่แค่แบบเรื่องบนเตียงหรือว่าแค่เจอกันเล่นกันแต่อันนี้ดูเขาแบบเขารวยแต่เขาก็มีความพยายามเขาไม่ได้คิดว่าเขาหล่อจะใครจะมาหาเขาก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ จริงอะ ใช่ ใช่พอเขาเจออีช็อตน้องก้านหลิวไปไงตอนกินไก่เขาก็ส stun ไปแป๊บหนึ่งอยู่นะที่ว่า
เออเขาเขาเขาก็คิดนะเขาก็เหมือนน้อยใจนะแต่เขาสู้อ่ะเขาสู้มากอ่ะเรื่องนี้เขาสู้อ่ะ
เออฟึบ เออ เออ ในใจไออาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ก้านหลิวเหรอ เดี๋ยวก็มาหากู <laughs> กูจะทำให้มึงมาหากู
เออ ไอเขามีลูกเม็ดแบบ ที่แบบพี่ว่าเอาชนะใจ
ได้แน่นอน
ไม่นั้นจะเป็นไอหลงไหนเหรอเออพี่ชื่อชื่อเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าชื่อเรื่องมันไอหลงจริงๆ
ใช่ หลงจริง
เรายังหลงเลยอะนะ
ใช่ใช่ค่ะจริงพี่แก้ม
พี่ยังหลงนะพี่เห็นเขาอะแต่พี่ถ้าถามพี่พี่ก็ชอบบุคลิกทั้งคู่นั่นแหละ
ชอบทั้งคู่
เออแต่ว่า
แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น
ปักเมนไว้ที่ไอแล้วกันเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
ใช่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงอะ feel ผู้ชายเราก็จะชอบไปสไตล์นั้นไงแต่ว่าพอความเป็นหมัมหมีอะความเป็นแม่ทุกคนมันก็จะไปทางน้องไหนไงเออ
อืม อืม น้องไหนไหนนี่แบบอุ้ยดูก็เคลิ้มตามอ่ะ
ใช่
จริงไหม
คือเราน้ำเสียงหรือแบบบุคลิกท่าทางอะพอเขาใช้แล้วมันดูน่ารักแน่นดูจริง
แล้วไหนจริงพี่สังเกตมาตั้งแต่แบบเอาเจอพวงกุญแจแล้ว
ๆ
ก็ถามชื่อก็ไม่บอกก็เงื้อเงื้องางา แล้วอาจารย์บอกว่าชอบมากเลยเข้าชอบมากเลยตรงเวลา
ตรงเวลา ตรงเวลา
เชิญไหนมาครับคือตรงเวลาตลอดอ่ะแล้วไหนก็แบบเออมาเจอคนเก็บเป็ดให้หล่อมากคือเขาเป็นคนซื่อตรงจริงๆปากกาก็ไม่มีทุกคาบอะไรเงี้ย
เวลาตรงเวลา เออ ใช่ใช่ แล้วเลยนะอาจารย์บอกให้รีดเสื้อบ้างนะ
เออเสื้อก็ไม่รีด
ตลกว่ะ
คือไหนแล้วเดี๋ยวจะมาเจอไอที่ดูแลโอ๊ย
ดี
ดีมาก
จริงอ่ะ best scene
เบสซีนโอ๊ย
หนูขอนึกก่อนนะ best scene หนูเนี่ย
พี่ก็ขอนึกก่อนนะพี่ชอบพี่ชอบตรงนี้แหละ
ทุกคน อ่ะโอเค
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ชอบตรงนี้แว็บแรกเลยอ่ะ
แต่ตรงนี้แอบแบบว่าแอบตกใจเหมือนกันเหรอพี่แก้ม
ตกใจเลยมันเป็นแว็บแรกมันเป็น
อืมอืม
เอ่อฉากแรก
ที่ดูแสดงออกมากอ่ะ
ที่แสดงออกเลยปุ๊บมาเลยอ่ะ
เออจริงจริง จริงต่อหน้าเพื่อนด้วยนะ
อืม ต่อหน้าเพื่อนทุกคนแล้วก็มาเนี่ย
จริง
เออพี่ชอบบุคลิกเขาแบบนี้
ส่วนหนูหนูชอบซีนที่เขายืนอยู่กับพ่อแล้วบอกพ่อให้ดูให้ดูไหนอ่ะแล้วตอนแรกพ่อนึกว่ารถอ่ะ
อ๋อ เออเหมือนเจ้าน่าน
พ่อนึกว่ารถ
เออจริงจริง
สรุปคนหมายถึงคน
คนแล้วพี่ก็บอกว่าตายแล้วกล้าพูดกับพ่อแบบนั้นเหรอ่
ใช
พี่ก็แบบตายแล้วกล้าพูดกับพ่อแบบนั้นเลยเหรอ
หนูชอบ
อ๋อ สรุปคือแบบ
พ่อเขาก็จะมีเจ้าน่านเออ
ก็เป็นแบบนั้น แล้วพ่อกับเขาเหมือนเพื่อนเล่นกันเขาอยู่ด้วยกันแบบ
ใช่กับเจ้าน่านด้วยนะทั้งสามคนเลยอ่ะ
อืม สามคนฟินมากเลย
ใช่เป็นหนูก็เลยชอบความรู้สึกเป็นมวลแบบอุ๊ยเขาบอกพ่อเลยแบบว่าเหมือน
เออ มีอะไรคุยกับพ่อตรงๆชัดเจน
ใช่ พ่อก็คือรู้เลยว่าอ๋อโอเคคนนี้สะใภ้กูแน่นอน
เออพ่อบอกว่าขนาดไปถามชื่อเขายังไม่บอกเลยอ่ะ
เออพ่อแบบพ่อก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ขำๆน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารัก
อืม
ก็แบบมีแบบฉากแบบน่ารักน่ารักเยอะนะหนูว่า
มาค่ะแค่ อี พี แรกนะคะทุกคนแล้วอี
จริง
พี ต่อไปฉันไม่แบบม้วนตัวเลยเหรอ
แต่แอบแอบแบบว่า อี พี แรกแบบแอบเร็ว
เร็วมากแล้วไม่มีตอนต่อไปนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตกใจมากเลยนะทุกคนหรือว่าเขามีแต่เราข้ามไปอะไรทุกคน
เออบอกบอกด้วยนะอืมบอกด้วยค่ะ
บอกด้วยนะ เราจะได้ไม่น่าแตกนะจ๊ะ
หรือว่าเป็นแค่ อี พี แรกที่อยากจะแบบ
ยังไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ อีพีต่อไปใส่ให้หน่อยนะคะ
ใช่ สามด้าน
ใส่ใส่ให้หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเอาเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคเปิดมาก็ถือว่าดีเลย
ประมาณนี้ค่ะ ดีมากค่ะ
ดีมาก
เรื่องนี้ติดเลยติดติดแงกแงกเลย
คืออย่างแรกเลยนะที่หนูรู้สึกว่าโดดขึ้นมา เอิ่มคือเคมีของทั้งคู่
ถูกตัวละครคือชัดเจนมากที่ทำให้เราตาม
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือเคมีความเป็นครอบครัวของพ่อสีบเจ้าน่านแล้วก็ไอ
แล้วก็กลุ่มเพื่อน
อืมเออ
พี่ชอบหมดเลย
ใช่
ชอบ
อันเนี้ยคือแบบว่าเป็นแรงดึงดูดเราให้น่าดูเลยเนาะในแบบตอนที่หนึ่ง
น่าดูต่อ แล้วมัน relax ค่ะทุกคน มันไม่น่าเบื่อ
ใช่ ใช่ใช่
มันอิน มันฟิน
ดี
สนุกค่ะ ดีมาก
ถูกต้องจ้ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆ แก้ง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 ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะมีอะไรอยากเมาท์มอยเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ก็บอกมาเลยนะแต่ว่าอย่า spoil นะจ๊ะมาเมาเออเมาท์มอยใน
อืม
อี พี ที่หนึ่งหรือแบบว่าอยากแบบขายนักแสดงอะไรยังไงให้เรารู้จักอะไรเงี้ยก็บอกมาเพราะว่าเรื่องนี้เราไม่ได้ดูนิยายแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยพูดตรงๆว่านัทเองก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วพี่แก้มก็ไม่รู้จักเหมือนกันอะไรอย่างงี้นะมาขายขายน้องๆกันนะจ๊ะหรืออยากให้เรียกอะไรก็บอกนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ไม่เลยค่ะอืม ได้เลยค่ะ
โอเคจ้ะไปละค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย